ค่ะ ขอสวัสดีอาจารย์แล้วก็พี่น้องที่เดินเข้ามาบริษัทอาดีนี้ อยากให้ทุกคนเชื่อมั่น เพราะว่าแต่ก่อนฉันดูป้าแต่ก่อนนั้นคือเห็นตึงนานแล้วไม่เห็น แรกนู้แรกเด็กๆ ถ้าเติ้นจำได้อันฉันอยู่ดีมาก หน้าตาดี ตึงพอหลังจากนั้นปล่อยให้ตัวเองเละตุ้มเป๊ะ 100 แก่ 100 โล ตึงก็มากินไอ้นี่ เนี่ยชุดสมัคร ไอ้ชุดนี้ ยานี่สองขวดนั้น 1,700 ตึงก็ซื้อส้มแขกกัน พอทีหลังกินกินเนี่ย ก็ได้มาเท่านี้ ตอนนี้ลดไปราว 29 โล ลดไปราว 29 โล เริ่มที่ได้มากินก็คือเจ็บหัวเข่า ลงรถไม่ได้แล้ว เก็บอาการ คน 100 โลนี่นึกแต่ว่าขาด 2 โลได้ 100 แต่บอกเพื่อนว่า 90 เหลือ ไม่บอก จอน้ำหนัก บัตรที่ก็เลย คือแลตัวเองไม่รู้เลยนะว่ามันขนาดไหน ถึงพอแลเพื่อนก็นู่ก็ 96 เลย ท่วมตัวเต่าหัน 96 แล้วเรา 98 เต่าน้อยอะ ถึงไปบริษัทวันนั้นคุณเสถียรว่า โต้มโบนี่ติพาคนมา อาการหนักขึ้นไดไม่ได้ คือไม่รู้ตัวเองกันนะว่าอาการหนักขนาดไหน ถึงพอกินไปกินไป 4 เดือน มันกานั้นใน 4 เดือน ลดน้ำหนักมาอยู่เท่านี้ ตอนนี้กินอยู่ กินมั่งไม่กินมั่ง บางคนก็ว่าพอแล้ว แต่กายานั้นกินทุกวัน ส้มแขกก็กินทุกวัน แต่กินลดหวาแต่เดิม ตอนนั้นก็คือกินไม่ได้เต็มที่ น้ำหนัก 90 ก็คือกิน 8 เม็ด 7 กับ 8 ไม่ได้กินถึง 9 เพราะเขาบอกว่าน้ำหนัก 10 โลต่อยา 1 เม็ด พอใช้ไปใช้ไปก็คือใช้ทุกตัวแหละน้องอ้อย กินไอ้นี่ก็กิน กาแฟนี่ตี 1 ผสมกัน กาแฟนี่กินกินมันหวาน ตึงผสมกัน พอไอ้นี่อันกิน ไอ้คอลา ไอ้ซีเร่นี่กินตอนเวียนหัว ถ้าหน้ากองตำเหนียวก็สั่ง 200 กล่องวันไหนวันนั้นเปลืองยา หมึกไปตีแป๊ก ตีแป๊ก ก็กินไอ้นี่ ก็มันดีขึ้น ไอ้เจ็บคอ ถึงไอ้ยานี่ให้หลานกินกันนะ ไม่ไปหาหมอแล้ว จากที่เราต้องเสียมันรถ ไปเสียค่ายา แล้วก็ได้ยามากิน ตอนนี้ไม่ไป เพราะว่ายาอนามัยอันเป็น อสม. ก็ไม่ได้ของเขา เพราะเราต้องเสียเบี้ย ถึงก็ไปซื้อยาบ้านหมอจินดา ก็ตามนี้ก็รู้จักเลยนะหมอจินดา อาจารย์แกอาจจะไม่รู้จักก็ช่างแกแหละ เราก็ต้องใช้มันรถไปเสียค่ายา ถึงให้มันกินยานี้ เจ็บคอพอยกขึ้นหัวเช้า ยกหัวแม่มือ อู้ ยาแม่ สุดยอดจริงอะ ว่าจริง มันว่าจริง พอวันนั้นหลาวมันเจ็บหู ตึงมันว่าเด้เติ้นพาฉันไปหาหมอทีตะ พาฉันไปหาหมอทีตะ ฉันเจ็บหูมากแล้ว ไข้แหลงกะหูมันเตือนนั่นนะ ตึงกะบอกว่าน้อง เดี๋ยวตาวันนี้กินยานี้แลก่อนนะ ปกติมันกินอย่างละหนึ่งนี่ เพราะมันเด็กมันไม่อันไร ให้กินทุกวัน มัน 9 ปี ให้กินทุกวัน รากหนึ่งดอกหนึ่ง ถึงพอวันนั้นมันเจ็บหู มันว่าเดเติ้นพาฉัน มันแหลงพันนั้นไง เติ้นพาฉันไปหาหมอที ฉันเจ็บหัว ใครแหลงกะฉันรำคาญ มันเจ็บหู เจ็บหูนะ เจ็บหู ถึงกะว่าเดี๋ยวตะ หลบไปบ้านก่อน กินยาสัก 4 เม็ดวันนี้ ไม่ ไอ้หนูกิน มันเด็ก มันไม่คายไร กินไปเรื่อย กินทุกวันนั้น ถึงกะแล้ววันนั้นให้กิน 4 เม็ด พอ 4 เม็ด เตียนว่ากะยกหัวแม่มือลาวอันนะ ยาแม่สุดยอด น้องหายแล้ว กะมันหายตั้งแต่วันนั้นมาเลย เพราะรู้ว่ามันกินไปกินไป มันกะทุ้งเลยนะ มันเจ็บหูอัน เพราะของน้ากองเองกะเจ็บ เจ็บหู เจ็บสาวงาม ไม่ไรเจ็บหัว แต่อย่างละ 2 วัน 2 วัน ตึงอันนี้พอมันเป็นแต่วา ถึงวันนี้มันก็เจ็บมาก ถึงบอกว่าคืนนี้น้องกินยาไป 4 เม็ดเลย พอหัวเช้ายกหัวแม่มือเลย ถึงทุกตัวนี่ ไอ้นี่ยาสีฟันนี่ใช้ดีมาก 4 เดือน คอลลาเจนนี่ 3 วัน 4 วันต่อกินหนึ่งซอง เพราะกินแล้วมันมีแรง มันทำให้เรามีพลังขึ้น ถามโทรถามโบนี่ว่า โบนี่ นี่ไอ้นี่มันเป็นอะไรอะ คือพอตีเท่าใดแล้วยังเที่ยวเก็บอยู่ได้อะนะ ว่ามันไม่เหนื่อยไม่เพลียอัน กะว่าทุกตัวของผลิตภัณฑ์ของฮาดีอัน กะขอบคุณมากๆ ที่ว่ามีผู้แนะนำ ถึงที่แนะนำมากกะน้องเอ ว่าเอ น้ากองเป็นอะไรแล้วก็มาที่มันเลย กะถาม แล้วก็หลบไป ง่าย ก็ไม่พรือ กะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ